ปกติทั่วไปขายของเวลาลูกค้าเขาสั่งเท่าไหร่อยากได้ออเดอร์เท่าไหร่เราก็จะโอนเอ็นไปตามนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าโอเคมันเป็นไซส์ของยอดขายที่ลูกค้าเขาต้องการถูกไหมฮะแต่จริงๆแล้วนะครับเนาะเวลาที่เราทำยอดขายอยากให้ทะลุเป้าการที่หาลูกค้าใหม่ทุกวันนี้นะครับหายากแล้วก็ซื้อน้อยการที่เราจะโฟกัสแค่หาจำนวนลูกค้าใหม่ไปเรื่อยเนี่ยอันนี้บอกเลยว่ายากมากครับดังนั้นณตอนนี้นะครับสิ่งที่ควรทำแล้วก็ทำง่ายกว่าก็คือว่าเพิ่มยอดในลูกค้าแต่ละคนให้มันเยอะขึ้นซึ่งถ้าคุณทำได้เฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ยอดทั้งหมดก็ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณทำได้เฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยอดทั้งหมดก็ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันดับแรกเลยนะครับผมเวลาที่คุณจะ upsell ต้องบอกว่าลูกค้าต้องมีความพร้อมในการที่จะซื้อยอดขายเยอะขึ้นจะมีความแตกต่างมากๆเวลาที่คุณขายของแล้วลูกค้าซื้อเพราะตัดรำคาญกับเวลาที่คุณขายของแล้วลูกค้าซื้อเพราะว่าเขาเปิดใจการที่เปิดใจเนี่ยมันจะทำให้เวลาเรามีโปรโมชั่นเขาจะรับง่ายขึ้นลำพังชิ้นเดียวเนี่ยถ้าคนไม่พร้อมไม่เปิดใจหรือว่าไม่ได้แบบว่าอยากได้สินค้าขนาดนั้นชิ้นเดียวออเดอร์เดียวนะครับนะก็เรียกว่าลำบากที่จะจ่ายเงินแล้วแต่เมื่อไหร่ที่ลูกค้ามีความพร้อมมากขึ้นเชื่อใจตัวเรามากขึ้นการรับโปรโมชั่นหรือการ upsell ของเราเนี่ยนะฮะก็จะเป็นไปได้ง่ายครับข้อสองตัว Product หรือ Service จะต้องไม่มีตัวถ่วงครับแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาที่คุณจะจัดการ upsell เนี่ยนะฮะมันจะเป็นการประกอบอาจจะเป็นสินค้าตัวเดิมคูณสามคูณสี่ชิ้นหรือจะเป็นสินค้าตัว A บวก B บวก C บวก D ซึ่งไอแบบที่สองเนี่ยจะเป็นปัญหาถ้าคุณมีสินค้าบางตัวที่ลูกค้าคนนั้นไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นหรือว่าไม่ได้ตอบโจทย์เขาหรือเขาคิดว่ามันใช้ร่วมกันไม่ได้เอามาทำไมถูกไหมฮะมันจะเป็นตัวถ่วงฮะและทำให้การ upsell โปรโมชั่นเนี่ยมีปัญหาครับนั้นการจัดโปรโมชั่นจัดโบนัสพิเศษอะไรก็แล้วแต่พยายามจัดเซตตัวของสินค้าให้ไปในทางเดียวกันไม่มีตัวถ่วงครับจะทำให้ลูกค้าเนี่ย say yes กับเซตนี้ได้ง่ายขึ้นครับและข้อสามเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะให้ลูกค้าจ่ายมากขึ้นก็ต้องถามว่าทำไมเขาต้องจ่ายตอนนี้ทำไมเขาต้องจ่ายรอบนี้ทำไมเขาไม่แบ่งไปซื้อรอบอื่นดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีข้อเสนอที่มันจูงใจว่าจ่ายวันนี้คุ้มกว่าคุ้มกว่ายังไงซึ่งสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องดีดตัวเลขให้มัน make sense คุณลองดูก็ได้ว่าจะปกติเนี่ยสมมติว่าเราซื้อของอยู่เฉลี่ย สี่ห้าร้อย บาทเราจะต้องซื้อพันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องได้รับอะไรบ้างเคบางคนลดไม่ได้เยอะขอจะเป็นของที่ margin ต่ำควรจะลดได้แค่แบบว่าเพิ่มอีกได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณมีของแถมอะไรให้เขาไหมซึ่งการแถมของมันจะประหยัดงบการตลาดได้มากกว่าอยู่แล้วดังนั้นนะครับไม่ใช่แค่เปิดใจลูกค้าไม่ใช่แค่มีสินค้าที่ดีคุณอยากปิดให้มันได้ยอดณวันนี้มันเพิ่มขึ้นนะครับโปรของคุณต้อง make sense ด้วยครับ